Hello สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แพรจะมารีวิวหลังจากการใช้ MacBook Air M1 มาได้แล้วนะคะ สอง เดือนด้วยกัน มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป อันนี้นะคะ ก็เป็น MacBook Air M วัน ของแพรนะคะ หน่วยความจำ สองร้อยหกสิบห้า เอ้ย สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ซื้อแรมเพิ่มอีกเป็น สิบหก กิกนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่อันที่หนึ่งกันเลยดีกว่า อันที่หนึ่งนะคะ คือตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ย เขาก็จะให้เรามาสองรูอะเนาะ เออ แต่แบบบางคนนะเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยเขาน่าจะทำแบบ ยู เอส บี ซี ที่แบบว่าอยู่กันคนละฝั่ง เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบเกะกะกันเวลาการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะใช้งานยาก ซึ่งเวลามันอยู่ติดกันอย่างนี้สองรูนะคะ แต่สำหรับแพรแพรไม่รู้สึก อะไรเลยอะ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันจะใช้งานลำบากหรืออะไรยังไง ก็เป็นแบบ เฉยๆอะ เผอิญว่าตัวเนี้ยเนาะมันก็เป็นหัวแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะเสียบ external เข้ามาได้นะคะ external hard drive นะคะ แพรก็เลยซื้อตัว adapter มานะคะ อันนี้ก็ จำราคาไม่ได้อะแต่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะคะ เอาไว้เสียบ external hard disk เข้ามานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เจอปัญหาต่อจากนี้นะคะ คือ external hard disk ของแพรนะคะ ไม่สามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่อง Mac เนี่ยเข้า external ได้เลยแบบสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมอ่ะมันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงถ่ายไม่ได้ แต่ว่าอย่างเครื่อง Windows ของแพรเนี่ยสามารถที่จะถ่ายเข้ามาใน external ได้นะคะ แล้วจาก external เนี่ยแพรก็สามารถที่จะเอามาลงในเครื่อง Mac ได้ แพรก็เลยแบบงงว่าแบบเอ้ยทำไม Mac มันล็อกไว้หรอหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แพรก็เลยไป search ใน YouTube นะคะ แล้วแพรก็เจอของพี่คนหนึ่งที่เขาบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับ external อันใหม่นะ เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์พี่เขาเอาไว้ทางใต้ YouTube ของแพรนะคะว่าเขาสอนยังไงบ้าง ก็แพรขอเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือมันเป็นการที่ต้อง format เครื่อง external hard drive นี้นะคะ คือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะหายหมดเลย อืม เพราะฉะนั้นต้องเตือนก่อนเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะทำแล้วไม่ใช่ external เครื่องใหม่อะคือต้องกด backup ข้อมูลเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ข้อมูลหายเกลี้ยงแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นการ format อะเนาะ พอแพรลอง format ตามที่พี่เขาสอนนะคะ ก็ใช้ได้เลย แต่ข้อควรระวังอีกนิดนึงนะคะสำหรับการใช้ external hard drive นี้นะคะ ก็เวลาเราจะถอดออกเนี่ย ต้องกด eject ก่อนทุกครั้งนะ ก่อนที่จะเอา external hard drive นี้ออกนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ข้อมูลเราก็อาจจะหายได้อีก เรื่องที่สองนะคะ คือเนื่องจากว่าแพร ซื้อหน่วยความจำมาแค่สองร้อยห้าสิบหกอะเนาะแล้วทีเนี้ยมันไม่พอสำหรับการทำงานของแพรอะเพราะว่าของเรามันก็จะต้องเป็นตัดต่อวิดีโอซะส่วนใหญ่อะเนาะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเอยหรืออะไรเอยมันก็คือกินเนื้อที่ไปแบบร้อยกว่ากิกแล้วอะแล้วพอเราโยนไฟล์อันนี้เข้าไปอีกอะมันทำงานต่อไม่ได้ เออแล้วก็ไม่สามารถตัดต่อได้ต่อเลยนะเวลาเครื่องที่เมมมันใกล้จะเต็มอะต้องไปไล่ลบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องนะคะที่เคยเก็บเอาไว้คือทำได้เฉพาะแบบงานต่องานเท่านั้นเลยอะในการตัดต่อวิดีโอของแพรนะคือตัดต่ออันนี้เสร็จปุ๊บลงปั๊บแล้วก็ลบทิ้งออกจากเครื่องให้หมดเลยนะคะแล้วก็เริ่มใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็สามารถทำงานได้ แต่ว่าข้อมูลทุกอย่างเราก็ต้องเก็บไว้ที่ external hard drive ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากค่ะแต่ว่าก็แอบหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่าเหมือนบางทีเราก็จะแบบเป็นคนชอบเก็บไฟล์ไงแล้วก็ไม่สามารถเก็บได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เท่านี้ก็เท่านี้จ้ะจะได้เป็นเครื่องเตือนความจำว่าถ้าครั้งหน้าเราจะซื้อเราจะต้องซื้อหน่วยความจำที่มันสูงกว่านี้นะ อันที่สามเลยนะคะอันเนี้ยคือเป็นความประทับใจของแพรมากเพราะว่าเนื่องจากเราใช้ iPhone เนาะเวลาเราจะเอารูปหรือเอาไฟล์วิดีโอหรือเอาอะไรต่างๆอะลงในเครื่อง Mac อะเราสามารถส่งผ่าน AirDrop ได้เลยจ้าสบายมากสะดวกมากไม่ต้องมานั่งเสียบนู่นนี่นั่นแค่เลือกเลือกเลือกไฟล์เปิด AirDrop ปุ๊บส่งปั๊บถึงปุ๊บ เรียบร้อยเลยได้ไฟล์แล้วชัดด้วย เนี่ยคือข้อดีของการที่เราใช้ทั้ง iPhone แล้วก็ Mac นะคะมันก็จะเป็นข้อดีอีกข้อดีหนึ่งของเขาเนี่ยแหละมาต่อกันที่ข้อสี่กันเลยดีกว่าการเชื่อมบลูทูธนะคะเป็นอะไรที่จำเป็นสำหรับเครื่อง Mac นะเพราะว่ารูเสียบ มันน้อยอะเนาะอย่างที่เห็นก็คือมีแค่สองรูแพรก็เลยแบบซื้อเมาส์นะคะเป็นเมาส์บลูทูธเพิ่มแต่ว่าไม่ได้ซื้อของ Mac นะ เสียดายตังค์ โอเคอยู่นะราคาสามร้อยกว่าบาทสามร้อยเจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ยของ Philips นะคะเนาะแล้วแพรก็จะมีใช้เป็น AirPods ของ Mac เหมือนกัน AirPods ของ Mac เหมือนกันแล้วก็มีคีย์บอร์ดบลูทูธนะคะเออสามารถเชื่อมได้มากสุดที่แพรเคยลองนะคือเคยเชื่อมสี่ตัวพร้อมๆกันเลยนะคะก็โอเคนะมันก็เป็นอะไรที่ดีสามารถเชื่อมได้เยอะมากเลยแต่ว่า เกินกว่าสี่ตัวนี้แพรก็ยังไม่เคยลองเนาะว่ามันจะสามารถเชื่อมได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของแพรนะคะเออมันสะดวกอ่ะมันไม่ต้องมีสายระยงระยางเยอะแยะอ่ะมันทุกอย่างมันลอยตัวหมดเลยนะคะ ดีมาต่อกันที่ข้อห้านะคะเนื่องจากชิป M1 เนี่ยมันเป็นชิปประมวลผลที่แบบเร็วมากทุกคนคือแพรแบบ ไม่เคยใช้คอมอะไรที่มันเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยอะทุกคน คือคลิกปุ๊บเปิดปั๊บหรือตัดต่อคือแบบไม่โหน้อยมากที่จะมีแบบกระตุกอะเป็นอะไรที่แบบ love มากจริงอะเพราะว่าแบบเหมือนการประมวลผลมันเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วเครื่องก็ไม่ร้อนด้วยนะ เวลาเราทำงานหรืออะไรเงี้ย เออ แต่ว่าตั้งแต่ที่เราทำ Final Cut มาเนี่ย คือเราไม่เคยเจอเครื่องร้อนเลยนะทุกคน แต่ว่าจะเคยเจอก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เครื่องค้างไปเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นอะเราอะลืมปิด Safari นะทุกคน แล้วเราก็ไปกด shutdown เครื่องเว้ย เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็คือค้างไปเลย แล้วก็ทางในเน็ตเนาะที่เราไป search เจอมาเขาก็บอกว่าเนี่ยคือมันต้องเป็นแบบ restart เครื่องนะ มันห้าม shutdown เลย เพราะว่าถ้า shutdown เนี่ยมันไม่สามารถ shutdown ได้เนาะ เราก็เลยกด restart นะคะ สรุปคือ restart ได้พอ restart เสร็จปุ๊บมันก็เลยขึ้นเตือนมาบอกเลยค่ะว่า คุณต้องปิด Safari ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเครื่องจะไม่ปิดให้คุณ เออ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ได้ค้างจากการใช้งานนะ ค้างจากการลืมปิด Safari เป็นอีกหนึ่งความกากของเรา อย่าเรียกอีกหนึ่งเลยอีกหลายความกากของเราแล้วกัน เพราะว่าเราจะมีอีกเรื่องความกากของเราเล่าให้ฟัง คือเราอะใช้โปรแกรม Final Cut เนาะ ทุกคนจะสังเกตได้จากคลิปแรกของเราอะคลิป Unboxing MacBook Air m one คือทุกคนสังเกตไหมว่าเสียงมันแตกมาก ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจฟังไม่ได้ตั้งใจฟังก็คิดว่าเออมันก็โอเคหลังมั้ง ก็เลยลงไปนะทุกคน แต่ทีเนี้ยพอมาสังเกตอีกทีนึงคือไอไฟล์ตอนตัดอ่ะมันไม่ได้แตก มันแตกตอนที่มัน export ออกไป คิดนานมาก เพราะว่า search แล้วอะไรแล้วใน YouTube ทุกอย่างไม่มีใครบอกเลยนะทุกคนว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทำไมเสียงแตก เออ ก็หาวิธีแก้นู่นนี่นั่นก็แก้ไม่ได้นะทุกคน แล้วเราก็เลยเอะใจอย่างหนึ่งค่ะว่า ปกติเวลาเรา export ไฟล์เข้ามาเนาะ มันจะอยู่ที่ศูนย์เดซิเบล แล้วเราก็อยากให้เสียงมันดังขึ้นไปอีกไง เราก็เลยดันสุดเลยจ้ะ เป็น สิบสอง เดซิเบลนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นพอ export ไฟล์ออกมา มันแตกเป็นเสียงเสียงเลย ก็เลยแบบรู้ได้ว่า อ๋อ อันเนี้ยเราไม่ควรที่จะเพิ่มเสียงเดซิเบลเนาะ เพราะถ้าเพิ่มแล้วอ่ะมันก็จะแตก แต่ก็มีอีกหลายๆคลิปบอกมาเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเราอ่ะใช้ไมค์ติดกล้องอ่ะ แล้วถ้าเราเพิ่มเป็นแบบ ห้า หก เจ็ด เดซิเบลอะไรเงี้ย เสียงจะไม่แตก อันเนี้ยเขาบอกมานะทุกคน แต่เรายังไม่เคยลอง เอาไว้เดี๋ยวเราลองแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงเนาะมาต่อกันที่ข้อหก ต้องเล่านิดนึงว่าไอ้โปรแกรม Illustrator กับโปรแกรม Photoshop เนี่ย คือจริงๆแพรก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าแพรคือเคยถามที่ช็อปเขาแล้วไง เขาบอกว่าไอ้สองโปรแกรมเนี้ยมันยังทำการพัฒนาอยู่ เขาก็เลยแบบว่าเอองั้นเรายังไม่ซื้อแล้วกัน เรารอให้เขาพัฒนาให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยซื้อทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ลองใช้ในนี้เลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าแพรก็เลยลองไป search ดูนะคะ มันก็จะมีพี่คนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาอะลอง Photoshop ใน Mac แล้ว เวลาที่เขาอะจะ add text ลงไปอะค่ะ เครื่องเขาจะค้างไปเลย เออ เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แพรก็เลยคิดว่ามันก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าเขายังพัฒนาได้ไม่ถึงที่สุดอ่ะ อืม ต้องรอเขาพัฒนาอีกหน่อย แล้วแพรคิดว่ามันน่าจะดีกว่า ถ้าแพรจะใช้โปรแกรม Illustrator หรือว่า Photoshop นะคะ แพรก็จะไปใช้ใน Windows เครื่องเก่าของแพร มาต่อกันที่ข้อเจ็ดนะคะ คือลำโพงอะสำหรับแพรนะ แพรรู้สึกว่าเสียงมันดีมากเลยนะทุกคน เสียงมันเพราะอะ เออ คือแพรก็ฟัง YouTube มาอีกหลายคนอีกเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเนี่ย iPad เสียงดีกว่า ซึ่งไงเราอะก็มันก็ดีกว่านิดเดียวเองอะข้อแปดก็แบต ทุกคนคงคิดอยู่แล้วว่าแบตมันจะอึดไหม มันอึดอยู่แล้วอะเนาะ ปกติคือไม่ว่าจะกี่คลิปกี่คลิปของคนอื่นที่เราไปดูมา เขาก็บอกอยู่แล้วว่าแบตมันอึด แต่เราอะยังไม่เคยลอง เพราะว่าเราอะก็ทำงานอยู่แต่ที่บ้านนะคะทุกคน มันก็จะเป็นความประทับใจบวกผสมกับมีความมีปัญหานิดนึง แต่ปัญหาเหล่านั้นอะเราก็สามารถหาทางแก้ไขได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรเพิ่มนะ ที่เจอมาก็ที่เราไปทางด้านข้างต้นนั่นแหละ น้ำหนักเครื่องก็เบามากด้วย ไม่เกี่ยวนะทุกคน จริงๆมันก็เป็นความประทับใจของเรานะ น้ำหนักเครื่องเบาอ่ะ เออ แล้วก็รูปทรงที่มันสวยงามนะคะทุกคน ไปทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกชอบรู้สึกใช่ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย